ดูฮะเลสเตอร์เนี่ยพอแพ้แล้วเมื่อคืนนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะเซาท์แฮมป์ตันอีเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยมันไปแน่ละ
ค่ะ
ไม่น่ารอดละ
ที่เหลือเนี่ยก็จะเบียดกันระหว่างลีดส์เลสเตอร์เอเวอร์ตันฟอเรสต์ ตอนเนี้ยเลสเตอร์ต้องชนะให้ได้อย่างน้อย
แต่ Nottingham Forest ไม่ใช่ว่าง่ายนะพี่โทน เพราะว่า Nottingham Forest 3 เกมต่อจากเนี้ยค่ะ เขางานเหนื่อยนะ
ลอนดอน
Nottingham Forest 3 เกมมีบุกเยือนเชลซี
ล้วนๆทีมลอนดอนล้วนๆ
เล่นในบ้านเจออาร์เซนอล แล้วเกมนัดสุดท้ายเนี่ยบุกเยือนคริสตัลพาเลซ
ก็มีโอกาสที่เลสเตอร์จะรอดเพราะฟอเรสต์อาจจะเก็บ3แต้มสุดท้ายไปเมื่อคืนนี้แล้วไงคุณลองดูถ้าเลสเตอร์เนี่ยขอแค่3คะแนนจาก3นัดที่เหลือเนี่ย มันจะเท่ากับฟอเรสต์ก็มี33คะแนน
แต่ว่าประตูได้เสียเลสเตอร์ดีกว่า
เลสเตอร์ประตูได้เสียเนี่ยเห็นไหมเลสเตอร์ดีกว่า
เมื่อวานที่ยิงมา 3 ลูกไม่ใช่อะไรนะ เก็บประตูได้เสีย
ก็ต้องเอาเลสเตอร์ประตูได้เสียดีกว่า คือเลสเตอร์ที่เหลือเมื่อคืนเดี๋ยวเอเวอร์ตันดันไปชนะไบรตัน
อืม
มันไม่น่าเกิดขึ้นถ้าเอเวอร์ตันไม่ชนะไบรตันเนี่ยเลสเตอร์โอกาสจะรอดก็ยังมีสูงเลย นะครับคือจริงๆเนี่ย เลสเตอร์เนี่ยสมมติถ้าเมื่อคืนเอเวอร์ตันไม่ดันชนะไบรตันเนี่ยเลสเตอร์เล่นแพ้ไปเรื่อยแต่เอเวอร์ตันกับลีดส์แพ้ด้วยเนี่ยเลสเตอร์ก็รอด
อืม
แต่พอเมื่อคืนเนี่ยเอเวอร์ตันดันไปชนะไบรตันแบบชนิดคนผิดคาดเลยเนี่ยนะ
เราได้ประตูไวด้วย อืม
นะครับมันก็เลยทำให้ สถานการณ์ตอนนี้เลสเตอร์ ดูจะ ลำบากแล้ว
ก็แฟนยูไนแฟนแมนยูไนเต็ด นางหนึ่ง ชื่อย่อว่าอปอบอก
โอ้ที่คุณยัง
เก่งแต่กับกู
อย่านี่เหรอคุณยังไม่พูดถึงโอปอยอีกเหรอนี่หัวใจมึงเนี่ยไอ้แปะ ใจมึงนี่มันสุดยอดเลยเหรอเรา
ไม่ก็นางโพสต์อย่างนั้นจริงๆว่าทำไมไบรตัน
ไม่ไม่ไม่
ไม่
แม่งเก่งแต่กับทีมกู
ขอโทษนะมันก็มี influ คนอื่นๆที่เป็นแมนยูอ่ะไอ้พวกไอ้หูแก๊งไอ้พวก influ แมนยูคนอื่นๆมีใครบ้างนะพี่จี้มีพวก
มีเยอะมีเยอะ
แหมก็
ไอ้อ๋องไอ้ จานบีไอ
พี่น้องครับพี่น้องครับ
้อะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่อ้างอิงว่าพี่จอมพี่เจิมอย่างเงี้ย
อืม
มึงตาม
ก็สนิทถึงกล้าเล่นไง
แต่โอปอออินอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่หรอกไอ้คู่เลสเตอร์เนี่ยตอนเนี้ย influ นางหนึ่งที่อยู่แถวๆนี้ก็นั่งดมยาดมแล้วด้วยความเหนื่อยใจ
เออ จริงๆ ส่งกำลังใจให้เลสเตอร์อยู่
แต่ก็เขาก็ไม่เหรอคุณพาดพิงโอปออีกแล้วนะ
ไม่ก็พาดพิงพี่ชี่ด้วย
ใจ ละมันแก้เก้อที่คุณแก้เก้อ
ไม่คือไม่ก็ดูดิมือยังถือยาดมอยู่เลย
ก็เขาเพิ่งหายป่วยมา เขาเพิ่งหายป่วยมาไปเที่ยวกลับมาเหนื่อยก็เหนื่อยแดดที่หลวงพระบางก็ร้อน เขาไม่ชอบเว้ยเขาชอบอะไรสบาย
แหมแล้วแดดกรุงเทพไม่ร้อนเลย
ๆอ้าวเขาชอบแดดฟุกุโอกะ
นะ
เขาชอบแดดโตเกียวโซล
อืม อืม
เนี่ยอ่ะ วันนี้นี่เขาแต่งตัวมาจ้าเหมือนเดิมนะทีมงานต้องรีบเอาหมอนมาให้เลย
มันเป็นสไตล์
มันเป็นสไตล์
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เหรอ
เอาเป็นว่าตอนนี้สถานการณ์เลสเตอร์ก็เหนื่อยหน่อยแหละแต่ว่าอย่างตารางคะแนนที่ขึ้นมาว่าก็เห็นว่าประตูได้เสียก็ยังมีโอกาสก็เคยเล่าแล้วเล่าอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ามันมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์
แต่มันต้องชนะไง
เออ
เขาเคยทำนายเอาไว้
ว่าเลสเตอร์จะรอด
ว่าเลสเตอร์จะรอดด้วยประตูได้เสีย
อืม อ๋อ
เออเพราะว่าณตอนนี้
ก็หวังให้เป็นอย่างนั้นแล้วกัน
ใช่ก็อยากจะให้เป็นแบบนั้น
ยังไงก็ทีมคนไทยนะ
ถูกต้องอืม
ฮะก็เผื่อพวกเราจะมีโอกาสแต่ก็คงยากแล้วว่ะ
อืม
คือจะบอกว่าเผื่อพวกเราจะมีโอกาสไปบ้างก็หมดช่วงโปรแล้วแต่ก่อนมีช่วงโปรไง
อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันหวังว่าเลสเตอร์จะอยู่รอดในศึกฟุตบอล
ครับ
premier league อังกฤษ
มันรักพี่เสียดายน้องนะ
อืม
อ่ะถ้าให้เลือกสามขอตารางคะแนนขึ้นอีกทีนึงได้ไหมคะ
คือมัน มา
ห้าทีมที่มีโอกาส ตกชั้นถ้าให้พี่โทนเลือกสามทีมตกพี่โทนเอาทีมไหนสามทีม
ก็เดี๋ยวแฟนคลับเขาก็มาด่าผมนะฮะแฟนคลับเขาเยอะนะเว้ยลีดในเมืองไทยเนี่ยฟอเรสต์ในเมืองไทยเนี่ย เขาเยอะนะเอเวอร์ตันเนี่ยคนเชียร์กันเยอะนะ
อ่ะถ้าพี่โทนคิดว่ามีความเป็นไปได้จากโปรแกรม
ก็เซาลีดแล้วก็ฟอเรสต์ถ้าดูจากโปรแกรมนี่เอาจากโปรแกรมล้วนๆเลยนะ
อืม
เพราะไอ้ฟอเรสต์เมื่อคืนเขาเจอเซาท์แฮมป์ตันเขาก็เลยโอเคแต่ถ้าเขาเจอโปรแกรมอย่างที่คุณพิชชี่บอกไปเนี่ยผมว่ามันยาก
อืม
นะที่จะเก็บ ที่เหลือได้นะพูดตรงๆเลสเตอร์เนี่ยเหลือมีเกมเจอบอร์นมัธมั้ง
นี่ไงเลสเตอร์
ไม่แล้ว
ไอ้ไม่ใช่
liverpool นิวคาสเซิลเวสต์แฮม
ขอโทษเจอเวสต์แฮมผมพูดผิดเลสเตอร์เจอเวสต์แฮมซึ่งเวสต์แฮมมันน่าจะปล่อยจอยแล้ว
นะสุดท้ายเวสต์แฮมน่าจะรอดแล้วเพราะเวสต์แฮมนะตอนนี้37คะแนน
คือเกม คือ เอา
ตามทฤษฎี39
สมมุติฟอเรสต์เนี่ยเจอเชลซีอาร์เซนอลพาเลซเนี่ยโดนหมดเลย นะเอเวอร์ตันดูดิเอเวอร์ตันเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสรอดเพราะเอเวอร์ตันเนี่ยจะโดนแมนซิตี้แต่อาจจะไปล่อวูฟกับบอร์นมัธได้ ขณะที่เลสเตอร์เนี่ย นะจะได้3คะแนน แต่ว่าเอเวอร์ตันขอโทษทีเอเวอร์ตันไอเกมเจอกับวูฟเนี่ยมันเป็นเกมในบ้านนัดสุดท้ายของวูฟ
อืม
วูฟมันอาจจะใส่เต็มแต่
แต่วูมันก็รอดแล้วไง
ใช่ไงแต่มันก็เป็นเกมในบ้านนัดสุดท้ายมันไง ใช่ไหมล่ะมันก็อาจจะใส่เต็มไปงั้นแหละส่วนอีบอร์นมัธเนี่ยเขาความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏละก็คิดว่า
รอดอย่างหน้าตาเฉย
เอเวอร์ตันเนี่ยพอเมื่อคืนชนะ ไบรตันน่ะผมมองว่าเอเวอร์ตันน่าจะรอดว่ะเพราะผมมองว่าเอเวอร์ตันเนี่ยกับวูฟกับบอร์นมัธอ่ะเขาต้องได้สัก3คะแนน3นัดที่เหลือเอเวอร์ตันน่าจะมี3คะแนนก็จะมีเป็น35ส่วนฟอเรสต์ถ้าเราคิดว่าไม่ได้เลยสักคะแนนมันจะมี
อืม
33เลสเตอร์เนี่ย ถ้าได้3คะแนนจากเวสต์แฮม คิดว่าจะมีอยู่ทีมเดียวที่เลสเตอร์จะได้ก็จะเป็น33ส่วนลีดเนี่ย สมมุติว่า คือมันลีดเนี่ยมันก็ยังมีลุ้นกับอีเวสต์แฮมเนี่ยแหละ เข้าใจปะ
อืม
แต่ลีดมันเจอนิวเจอสเปอร์มันไม่รอดลีดชนะเวสต์แฮมมันก็มี33เท่าเลสเตอร์แต่ประตูได้เสียเลสเตอร์ดีกว่าฟอเรสต์มี33เลสเตอร์ลีดมี33พอเลสเตอร์รอดไง
แต่ว่า คือพี่โทนมองว่าเอเวอร์ตันเนี่ยน่าจะรอดแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์เลสเตอร์กับลีดจะมี33เท่ากัน
ใช่แล้วเลสเตอร์จะรอดด้วยลูกได้เสีย
อืมโอ้โหนี่ฟันธงละเอียดว่ะ อ่ะพี่แป๊ะอะ
เมื่อวานใน MS Club Live ผมวิเคราะห์ไปว่า นอกจากแซมตันที่ไม่น่าจะรอดอยู่แล้วล่ะ ดูทรงตอนนี้ ตอนนั้นเดาว่าฟอเรสต์กับเอเวอร์ตันจะตก เมื่อวานนะ
ค่ะแต่พอเอเวอร์ตันชนะใช่ไหม
แต่พอเจอผลวันนี้ แต่พอเจอผลเมื่อคืนเข้าไปเนี่ย เอเวอร์ตันอาจจะรอดละ เพราะว่า โอกาสที่คือ แมนซิตี้เนี่ย ตีศูนย์ไว้ได้เลย เพราะว่า
อืม
ตอนนี้แมนซิตี้เข้าเบรกแล้ว
ครับ
และเมื่อแมนซิตี้เข้าเบรก ไม่มีใครจะหยุดอยู่
อ่ะก็
แต่ก็ไม่รู้ว่าบอลผีบ้า ชอนได จะ สำแดงเดชเหมือนกับนัดที่ชนะอาร์เซนอลหรือเปล่า
โอ้ไม่
แต่คิดว่ายาก
ยากคือไอ้ตัดกับแมนซิตี้เราตัดไปเลยคือเราเอาตามแบบฟอร์มหน้างานเลยแบบ
ยาก
นะดังนั้นผมมองเอเวอร์ตันเนี่ยจะรอด แล้วก็ที่เลสเตอร์จะรอดด้วยผลต่างประตูได้เสีย
แต่พูดตรงๆ ผมเสียวเชลซี เพราะว่าเชลซีตอนนี้ฟอร์มไม่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลย
หมายถึงว่าเชลซีอาจจะแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์
เป็นไปได้
อ๋อ
อย่าลืมนะกว่า
แต่เชลซีเขาเพิ่งชนะแล้วนะเขาอาจจะเข้าเบรกเหมือน ซิตี้เราก็ได้
แม่คุณอย่าลืมแฟรงค์แลมพาร์ดสิ
เอ้ย
ตอนคุมเอเวอร์ตันก็เป๋ห่าวไปมาไปมา
เอางั้นแป๊ะมองว่าทีมไหนจะรอดสรุปเลย
คือใจก็ยังรู้สึกว่าถ้าตอนนี้โอกาสตกชั้นอาจจะเป็น ลีดส์น่าจะตกอีกทีมละ ผมมองนะ แต่ทีมสุดท้ายเนี่ย พูดยากว่ะ คือปัญหาคือ
เอางี้เดี๋ยวมึงวิเคราะห์เสร็จมึงปลุกพี่ด้วยพี่นอนก่อนพี่มึง
ขอบใจ ขอบคุณ ผมมองว่าถ้าเกิดดูโปรแกรมแบบนี้โอกาสเลสเตอร์ตกชักจะสูงแล้ว
ก็แสดงว่าจะเป็นเซาท์แฮมป์ตันลีดส์เลสเตอร์
อาจจะเป็น เซาท์แฮมป์ตันลีดส์เลสเตอร์ เพราะว่า2เกมแรกของเลสเตอร์เจอ liverpool ซึ่ง กำลังเข้าเบรกอยู่เหมือนกัน6นัดติดชนะ6นัดติดแล้ว
นิวก็ดีนะ
นิวก็
ยิงประตูได้เรื่อย
ยิงก็กลับมายิงได้เรื่อยๆ คือพอแพ้ก็อาจมีสะดุดบ้างเกมล่าสุด แต่ก็ ยังเชื่อว่านิวยังจะกลับมาได้ เพราะว่านิวยังมีเป้าหมายคือ top four
นิวจิวเหรอ
ๆอืม
นิวคาสเซิล
อ๋อนึกว่านิวจิว
ส่วน liverpool ตอนนี้คือเป้าหมายโจทย์ของ liverpool คือชนะทุกนัดที่เหลือ เอาไว้ก่อน จะได้ไปแชมเปี้ยนลีกหรือไม่นั่นคือโบนัส
อ่ะตามนั้น
ยากจัง
อ่ะช่างมันเถอะ
แล้วถ้าพิชชี่เลือกได้พิชชี่อยากให้เอเวอร์ตันกับเลสเตอร์อยู่ แต่ว่าถ้าดูตามสถานการณ์แล้วก็รู้สึกว่า
โมเมนตัมมันเริ่มแปลกๆ
โมเมนตัมเนี่ยถ้าทั้งสองทีมเอเวอร์ตันมีโอกาสอยู่รอดมากกว่าเลสเตอร์จากโปรแกรมที่เหลือ
อืม
เออแล้วก็คะแนนที่มีอยู่ด้วย
แล้วคุณพี่จี้ไปดูแมตช์ไหนฮะ
แมตช์สุดท้าย
นัดสุดท้ายครับ
งานสุดท้ายเลสเตอร์เจอเวสต์แฮม
ค่ะ ในบ้าน
ใช่ครับ
อ่า